สวัสดีแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เรามาเริ่มกันที่จิ้งจอกเปิดตัวแฮร์รี่เซาทาค่าตัว 15 ล้านปอนด์เซ็นยาว 5 ปีครึ่ง โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับยืนยันการคว้าแฮร์รี่เซาทาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่รับปิดดีลได้เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ และจากผ่านไป1เดือนในการไล่ล่าปราการหลังตัวกลางในที่สุดเลสเตอร์ซิตี้ก็ประกาศเซ็นสัญญากับนักเตะทีมชาติออสเตรเลียรายนี้และจากตลาดซื้อขายนักเตะปิดลงครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเซาทาย้ายจากสโต๊กซิตี้มาร่วมทีมจิ้งจอกสยามด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญา 5 ปีครึ่งถึงปี 2028 ก่อนเข้าสู่เดือนมกราคมเลสเตอร์ซิตี้ครับเล็งไปที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายปีกขวาและเซนเตอร์แบ็กโดยที่วิกเตอร์คริสเตนเซนและเตเต้ย้ายเข้ามาสู่ทีมในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนแฮร์รี่เซาทาครับเข้ามาตรวจร่างกายในช่วงบ่ายแต่หลังจากนั้นก็ต้องใช้เวลารอพอสมควรเพื่อให้ดีลได้รับการยืนยันแต่ตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ได้นักเตะที่พวกเขาต้องการแล้ว โดยเบรนแดน โรเจอร์ครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ต้องการที่จะนำนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่เข้ามาสู่ทีมของเขาและด้วยความสูง6ฟุต6นิ้วของแฮร์รี่เซาทาจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่สูงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก นี่คือคุณสมบัติที่เขาใช้ความสูงนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งดึงดูดความสนใจจากทีมในสกอตแลนด์เซนเตอร์แบ็กรายนี้ครับสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมชาติบ้านหม้อและทีมชาติออสเตรเลีย โดยแฮร์รี่เซาทาครับได้ลงสนามเพียง7นัดของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้และจะได้รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าในเดือนพฤศจิกายนปี 2021 แต่เขากลับมาลงสนามและคืนฟอร์มได้อย่างรวดเร็วและเป็นหนึ่งในดาวเด่นของศึกฟุตบอลโลกซึ่งช่วยให้ทัพซ็อกเกอร์รูเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์นั้น โดยแฮร์รี่เซาทาครับพลาดเกมสุดท้ายของสโต๊กซิตี้ด้วยอาการบาดเจ็บที่สะโพกเล็กน้อยดังนั้นจึงไม่น่ามีปัญหาสำหรับเกมที่เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับแอสตันวิลล่าในสุดสัปดาห์นี้ แต่เขาจะต้องแย่งชิงตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงเมื่อเขาฟิตเต็มที่โดยต้องแข่งขันกับวอลฟาร์จอห์นนี่อีแวนและดานิเอลอามาตี้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีม อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวแฮร์รี่เซาทาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวเองจะย้ายมาสู่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราและเซ็นสัญญาไปถึง 5 ปีครึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้ครับเบรนแดน โรเจอร์ได้ดาวเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างที่เขาต้องการแล้วนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอติดตามฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่เซาทาซึ่งคาดกันว่าครับในอนาคตอาจจะเป็น new แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นได้นะฮะก็ต้องรอดูกันนะครับ มาต่อกันที่เลสเตอร์ปล่อยน้ามาร์คยืมตัวกับเดอะแบ็กกี้ก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะปิดลง โดยมาร์คออลไบรท์ตันครับนักเตะชุดคว้าแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้ได้ย้ายไปร่วมทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแบบยืมตัวโดยทำข้อตกลงก่อนวันเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าแปลกใจ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้เลือกที่จะให้ออลไบรท์ตันย้ายไปที่ถิ่นเดอะฮอลทอนหลังจากที่เขาแสดงความต้องการที่จะมีเวลาลงสนามมากขึ้นโดยดาวเตะวัย 33 ปีรายนี้ครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงเกมเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้และมีอาการบาดเจ็บเป็นระยะ ตอนนี้มาร์คออลไบรตันจะพยายามช่วยเดอะแบล็กกี้เลื่อนชั้นจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพที่มีโอกาสเป็นไปได้ หลังจากที่คาร์ลอสโคเบรันผู้จัดการทีมคนใหม่ พาทีมพุ่งขึ้นสู่หัวตาราง พวกเขารั้งอันดับที่ 10 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ห่างโซนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเพียง 2 คะแนนเท่านั้น การเซ็นสัญญาย้ายนักเตะครั้งนี้หมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับจะมีตัวรุกริมเส้นที่ใช้งานได้เพียง2คนในช่วงที่เหลือของฤดูกาลอย่างฮาวิบานและก็เตเต้นักเตะใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญามาร่วมทีม ส่วนเดนิสปราสเจมส์แมดิสันและก็ริคาโดเปร่าครับจะต้องเป็นผู้เล่นที่ต้องทำหน้าที่ให้อุดช่องโหว่ของทีม ในกรณีที่นักเตะเหล่านั้นได้รับบาดเจ็บ โดยอาชีพการค้าแข่งของมาร์คออลไบรตันครับกับเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่สิ้นสุดลง โดยปีกรายนี้มีสัญญาถึงปี 2024 แต่การจากไปของเขากลับสร้างช่องโหว่ให้กับทีม โดยอดีตแข้งแอสตันวิลล่าที่ได้รับความเคารพในห้องแต่งตัว และได้รับการโหวตให้เป็นรองกัปตันทีม ในการสำรวจความคิดเห็นของผู้ร่วมทีมและทีมงานสตาฟเขายังเป็นหนึ่งใน 3 นักเตะชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เหลืออยู่กับสโมสรเคียงข้างกับเจมี่วาร์ดี้และก็แดเนียลอาร์มาตี้ โดยมาร์คออลไบรตันครับย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์จากแอสตันวิลล่าในปี 2014 และได้ลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้ว 295 นัดทำไปได้ 19 ประตู รวมถึงการทำประตูครั้งแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่คลับบรูชและพาทีมเอาชนะเซบีย่าในรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อีกด้วย อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของมาร์คออลไบรตันครับซึ่งตอนนี้ได้ย้ายร่วมทีมเดอะแบล็กกี้แบบยืมตัวจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แล้วก็ต้องรอดูอนาคตของมาร์คออลไบรตันอีกทีนะครับว่าเจ้าตัวเองจะย้ายไปร่วมทีมอื่นแบบถาวรหรือไม่ หรือจะกลับมาค้าแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราในสัญญาที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับเราต้องเอาใจช่วยมาร์คออลไบรตันนะครับให้ประสบความสำเร็จกับทีมเดอะแบล็กกี้ให้ได้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมา ที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ